สวัสดีครับกับผมหมอดูไพ่ยิปซีแม่นๆนะครับ วันนี้เป็นครบรอบอีกหนึ่งวาระหนึ่งที่จะมีการพยากรณ์ดวงรายเดือนสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ราศีต่อไปคือราศีพฤษภนะครับสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับ คำทำนายครอบคลุมระหว่างช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ดวงชะตาเสี่ยงในไพ่ Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยทองนะครับ ช่วงนี้ดวงชะตามักมีเรื่องให้ต้องเลือกและต้องตัดสินใจนะครับ รวมทั้งเป็นช่วงแห่งการเก็บการผูกเรื่องเก่าเรื่องใหม่จนสับสนปนเปไปหมดนะครับ เรียกว่า มีแต่เรื่องเข้ามาให้คุณขบคิดแล้วก็ต้องตัดสินใจนะครับ ครอบครัวความรักเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่นอนทางความคิดไม่ค่อยได้ เรียกว่าไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ยังไม่ใช่นะครับ และมักครุ่นคิดแต่เรื่องต่างๆจนรกสมอง เรื่องเก่าๆหลังๆก็พยายามปัดทิ้งไปนะครับ อย่าพยายามเก็บไว้ให้รกสมองรุงรังนะครับ การงานดีแต่ความคิดไม่ค่อยกล้าที่จะลงมือเราลุยหรือลงมือทำเท่าใดนักนะครับ ค่อนข้างกล้ากล้ากลัวกลัว เรียกว่าเป็นช่วงที่แบบตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับ ธุรกิจกิจการงาน มัวแต่ชั่งใจไม่ลงมือลุยงานสักทีครับ จนบางครั้งอาจจะต้องมาเสียดายโอกาสทีหลังนะครับ เรียกว่า อย่าลังเลจนทำให้เสียการเสียงานนะครับ เสียโอกาสนะครับ การเงินโชคลาภ ไม่มีดวงด้านการเสี่ยงโชคครับ เรียกว่างดดีกว่านะครับ หมอดูไพ่ยิปซีแม่นๆค่าครูครั้งละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ดูดวงออนไลน์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า และช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดูดวง ดอท คอม นะครับ และช่องทางใหม่ YouTube Channel นะครับ search หาคำว่า ดูดวงไพ่ยิปซีแม่นๆออนไลน์นะครับ และเพิ่มเติมทางช่อง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ktp สองศูนย์หนึ่งสี่ ขอบคุณครับ